สวัสดีครับ Sawasdee นะครับ วันเสาร์จากบ้าน CuestHouse นะครับ อ่า ช่วงเดินเล่นของเด็กๆนะครับ อืม เอ๋ มารวยครับจ๋าจ๋าจ๋า คนสวย สุดหล่อภูผานะครับ อืม โอเค น้องสบายดีนะครับ กินได้นะครับถ่ายปกติ เรื่องภูผานี่เริ่มกินเก่งครับ กินเก่งขึ้นเยอะ อืม เอ๋เอ๋มารวยนะครับ แมวในอุปการะของแม่ออน แล้วก็ พี่ตาดำนะครับ เล่นกันทั้งวันกับคู่เนี่ย เล่นได้แต่ห้ามขี่น้องนะลูก หืม หืม <laughs> น่ารักครับ อ่า ส่วนคุณนั่นครับ ก็รักกันทั้งวันเหมือนกันนะฮะ ปลาทูกับเบลล่านะครับ จูบกันหอมกันเลียกันตลอดนะครับ แต่ส่วนใหญ่เป็นปลาทูเลียให้เบลล่านะครับ เบลล่าเลียให้น้อยมาก โอเค โอเค เบลล่ามานี่มาแล้วเมีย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 ว อืม รู้เรื่องนะฮะ แมวบ้าน CuestHouse เราฝึกกันมาแล้วใช่ไหมคะ เราฝึกกันมาแล้ว เราฝึกกันมาแล้ว อืม เบลล่าก็สบายดีนะครับ เดี๋ยวให้กินไรซีนะลูก อืม จึ๊บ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  นี่ <laughs> เด็กๆเล่นกันผมชอบอะมองเวลาแมวเล่นกันเอาน่ารักนะ ถ้าไม่ตีกันไปซะก่อน <laughs> อืม ล่านะครับ นั่น โจรี่นะครับ โจลี่ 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 แล้วก็ปลาทูนะครับ อืม ปลาทูนี่หน้าเขาน่ารักนะ ตาสวยหน้าสวยมากเลย แมวตาโต ถ้าเทียบกับไซส์หน้าเขาอะนะครับ โจลี่ก็อยู่ข้างนอก ยี่สิบสองชั่วโมงฮะโดยปกติ อ่า แล้วก็แทมมี่นะครับ แมวในอุปการะของแม่เนนะครับ เป็นลูกสาวของ โจลี่นะครับ เผื่อไว้นะครับ แมวที่เห็นในคลิปนี้ทุกตัวเป็นน้องแมวจรรอบ้านนะครับ เผื่อท่านใดสนใจผมจะทิ้ง เบอร์ติดต่อสำหรับการสแกนบ้านเอาไว้นะครับ สามารถโทรติดต่อตรงได้เลยนะครับ อืม แล้วก็น้องพักอยู่แถวแถวลาดปลาเค้านะครับ เผื่อใครอยากจะมาดูน้องตัวเป็นๆก่อนก็ลองติดต่อสแกนบ้านก่อนนะครับ แล้วก็ยังไง สามารถนัดมาเข้ามาดูน้องตัวจริงได้นะครับ อ่า โอเค มีใครอีก มีแม่ตีมนอนอยู่ตรงนู้นนะครับ ก่อนไปแม่ตีม อ่ะ มาดูพี่ แต้มบุญกันก่อน แต้มบุญไม่ออกมาเดินเล่นเหรอลูก หืม แต้มบุญนะครับ หวายคูฟ่อเลย เขาคุยอย่างนี้เป็นเพราะว่า เอ่อ ด้วยว่าเขาอาจจะเคยถูกเลี้ยงมาแล้วก็อาจจะไม่ค่อยให้จับมานะครับ แต่ไม่ใช่เขาจับไม่ได้นะครับ เขาจับได้ แต้มบุญนะครับ ก็อยู่ช่วงฝึกเขาอยู่นะครับ เอว ไม่ให้จับ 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 ไม่จับ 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 แต่จริงๆลูบได้เป็นบางระยะนะครับ ก็คือต้องพยายามให้เขาคุ้นเคยกับคนก่อนนะครับ แต่ว่าอยู่ได้นะครับ ช่วงเราอยู่ข้างนอกเนี่ยเดินผ่านอะไรเขาได้ปกติเลย นะครับ แต้มบุญ อ่ะ โอเค อยากออกมาอะไรก็ออกนะลูก อืมนอนเรียงราย ชึบชึบชึบ นะครับแล้วก็ ควีนประจำบ้านนะคะแม่ติ่มซำ อ่ะพี่ควีนพี่ควีน จ๊ะเอ๋ ติ่มซำนะครับ ก็ แข็งแรงดีครับสุขภาพแข็งแรงดีอาจจะมีปัญหาเรื่องเอ่อน้ำหนักเล็กน้อยนะฮะก็อยู่ในช่วงคุมน้ำหนักอยู่เหมือนเดิมนะครับทานอาหารเม็ดนะครับวันละสองมื้อเช้าเย็นนะครับ อืมวันนี้อากาศก็ออกจะอบๆหน่อยนะครับก็ช่วงบ่ายก็ขึ้นมาเปิดแอร์ให้น้องแมวอยู่แล้วนะครับ อากาศข้างในบ้านวันนี้ พี เอ็ม ไม่สูงนะครับแค่สิบนิดๆนะครับ ข้างนอกมีลมอ่อนๆแต่ว่าเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงบ่ายนะครับมีแดดหน่อย ก็เลยไม่ได้เปิดประตูให้เด็กออกไปข้างนอกเนาะเพราะอากาศจะไอร้อนจะเข้ามาในบ้าน นะครับ <laughs> นี่ก็ตามมาเล่นกันตรงนี้เอาเอาเอา ถ่ายติดเท้าต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีน้องแมวอยู่ตรงนี้พอดี อ่าโอเคนะครับสวัสดีนะครับน้องแมวทุกตัวสบายดีนะครับจากบ้าน CuestHouse ครับ <laughs> เนี่ยเล่นกันสักพักเราเริ่มเอาจริงเล่นกันสักพักเราเริ่มเอาจริง <laughs> ภูผายอมยอมหน่อยภูผานี่เขาตัวผู้ฮะแรงเขาจะเยอะกว่าอยู่แล้วอืม นี่ตัวนี้ก็ใช่ยอมนะอ่า มารวยก็ใช่ยอมนะครับอืม โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีจากบ้าน CuestHouse ครับ